สวัสดี FC ทุกทุกคนมาตามต่อลาวสตาร์อีกเนาะ ลาวสตาร์วันนี้ ไม่ถูก เขาตองเอาพรุ่งนี้ เฮงเฮงปังปัง วิ่งรูด รวย ตาม FC มีหลายหวยหลายหนได้ FC เด้อใน YouTube เฮาเด้อเข้ามา เอาไปลงทุน ผู้มักผู้ชอบกะ มักลงทุนกะ เข้ามาบ่มักกะผ่านเนาะ เซียนซาอุเฮ็ดขึ้นมา พอได้เป็นแนวทางให้ FC เนาะ FC เข้ามาแล้วก็กดติดตามไว้ มื้อนี้หลายหวยหลายหนก็โอเคอยู่ดอก บ่ได้ว่าสามรัฐ บ่ได้ว่าแคนาดา หรือว่า โอ้ ถูกหลายจุด มื้อนี้ถูกครับ เซียนซาอุสิบ่ได้เว้าหลายเด้ เพราะว่าเฮาสิเปิดดนตรีใส่อย่างเดียว FC เข้ามาเบิ่งก็เอาไปเก็บไปลงทุนเนาะ เอา ขอให้โชคดีทุกผู้ทุกคน สวัสดีครับผม